รอบรั้วปีศาจแดงในช่วงรอบวันอังคารที่ผ่านมาค่อนข้างจะเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหลากหลายอารมณ์ผสมผสานปนเปกันไปเพราะมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นเต็มไปหมดในหน้าข่าวสารแน่นอนว่าข่าวดีคือเรื่องการเปิดตัวชุดแข่งใหม่ที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการแต่ก็มาพร้อมกับกลุ่มต่อต้านตระกูลเกรเซอร์ในนามของกลุ่ม หนึ่งเก้าห้าแปด ออกมารวมตัวกันประท้วงตามนัดหมายบริเวณหน้าเมกาสโตร์ของทีมทำให้ไม่สามารถจำหน่ายสินค้าของสโมสรได้ในรอบวันที่ผ่านมาโดยกลุ่ม หนึ่งเก้าห้าแปด ให้เหตุผลที่เข้าใจได้นั่นคืออย่าได้สนับสนุนความละโมบของเกรเซอร์ไปจนวันสุดท้ายอีกเลยแต่ถึงกระนั้นก็อาจพูดได้ว่าการประท้วงที่เกิดขึ้นของกลุ่มแฟนบอลปีศาจแดงไม่ได้กระทบอะไรต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากนักเพราะการประกาศผลประกอบการไตรมาสสามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เผยแพร่ออกมาปรากฏว่าสโมสรยังคงทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องก็จริงแต่ภาพรวมแล้วก็ยังไม่ได้ส่งผลถึงความคล่องตัวในภาคส่วนฟุตบอลที่จะทำอะไรก็ยังอยู่ในสภาวะบีบรัดด้านงบประมาณแม้ในอีกกระแสข่าวหนึ่งซามูเอล ลัคเฮิร์ตจะระบุว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในด้านผลประกอบการภาคธุรกิจและการเทคโอเวอร์สโมสรจะไม่กระทบแผนงานการลงตลาดของทีมแต่มันก็เป็นการไม่กระทบที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการที่ผลกระทบมันเกิดขึ้นไปก่อนหน้านั้นแล้วกล่าวคือตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถกระดิกตัวในตลาดนักเตะได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนก็เพราะติดเพดานกฎการเงินที่เป็นผลพวงติดพันมาจากการบริหารงานในหลายปีหลังซึ่งผิดพลาดและหมักหมมมาจนถึงปัจจุบันซึ่งรอบวันที่ผ่านมาภายหลังมีการประกาศผลประกอบการจากทางสโมสรก็ยังมีนักข่าวต่างประเทศย้ำอีกครั้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเงินทุนกองกลางให้ใช้จ่ายตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์โดยที่นอกเหนือจากนั้นหากจะใช้มากกว่าลิมิตที่มีก็จำเป็นต้องมีการระดมเงินทุนผ่านการขายผู้เล่นออกไปในตลาดรอบเดียวกันนี้เท่านั้นนี่คือเหตุผลด้วยที่มาร์ตินเซเลอร์นักข่าวจากค่ายเดอะไทม์ที่เขียนรายงานอัปเดตเกี่ยวกับดีลเมสันเมาว่าหัวเดตีนขาดยังไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะไม่มีทางขยับตัวเลขไปพบกับตัวเลขของทางเชลซีแน่นอนขณะเดียวกันก็มีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับเคสของดาบิด เดเคอาร์ที่สัญญากำลังจะหมดลงในอีกสองวันข้างหน้านี้แล้วล่าสุดบทความของเดียเลติกเขียนโดยแดนเชลดอนและคิเลโมไลระบุว่าที่จริงแล้วตอนแรกเลยดาบิด เดเคอาร์ตอบรับข้อเสนอใหม่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นมาให้ซึ่งเป็นสัญญาที่ลดค่าเหนื่อยลงมาเรียบร้อยแล้วแต่มีแค่ลายเซ็นของ เดเคอาร์ เท่านั้นเนื่องจากสโมสรยังไม่ได้มีการอนุมัติตอบเลยทำให้กลายเป็นสัญญาโมฆะฝั่งเดียวแล้วภายหลังสโมสรก็ยื่นสัญญาอีกฉบับหนึ่งที่มีการลดตัวเลขค่าเหนื่อยลงมาจากตัวเลขที่ลดแล้วในสัญญาฉบับแรกที่ยื่นไปซึ่งคราวนี้ก็เป็นทาง เด เค อาร์ ที่ยังไม่ตอบรับและกำลังพิจารณาทางเลือกอื่นที่มีเข้ามาให้เขาในเวลานี้สอดรับกับข่าวอีกกระแสจากสื่ออิตาลีทั้งคอริเอล่าเดลาเซล่าที่รายงานว่าจูเซเป้มาลอตต้าในตำแหน่ง ซี อี โอ และเปียโรออซิลิโอผู้อำนวยการกีฬาของอินเตอร์มิลานเรียกค่าตัวของอังเดโอนาน่าที่ หกสิบ ล้านยูโรซึ่งล่าสุดออซิลิโอมีการเดินทางมาประเทศอังกฤษซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการมาเจรจากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับดีลนี้รับกับทางลากาเซต้าเดโลสปอร์ตที่ระบุว่าเอริกเทนฮากคาดหวังให้ทีมยื่นข้อเสนอแรกอย่างเป็นทางการภายในกรอบเวลาวันศุกร์นี้หรือช้าสุดก็คือภายในสัปดาห์หน้าที่เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวซึ่งสัญญาของดาบิด เดเคอาร์ขาดลงพอดี เรื่องของ เด เค อาร์ ยังมีการแฉเพิ่มเติมจากทางคริสวีเลอร์ที่ออกมาระบุว่าเอริกเทนฮากคือตัวละครหลักที่อยู่เบื้องหลังการกลับลำไม่อนุมัติสัญญาใหม่ฉบับแรกที่ทีมยื่นให้กับ เด เค อาร์ เซ็นเนื่องจากไม่มั่นใจในความสามารถของ เด เค อาร์ กับการเป็นตัวเลือกแรกของทีมอีกต่อไปแล้วขณะเดียวกันมีประเด็นน่าสนใจเล็กๆเกิดขึ้นจากรอบวันที่ผ่านมาซามูเอลและเคิร์ตรายงานว่าแม้สโมสรจะมีการปล่อยชุดแข่งขันใหม่ที่ใช้สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ออกมาแล้วก็ตามแต่ช่องทางออนไลน์ยังไม่ได้มีการจัดทำเสื้อเวอร์ชั่นใหม่ที่มีชื่อของอเลฮันโด การ์นาโชในหมายเลข สี่สิบเก้า ออกมาแต่อย่างใดกลายเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้เชื่อได้ว่าตอนนี้สโมสรกำลังมีการพิจารณามอบหมายเลขเจ็ดให้กับอเลฮันโด การ์นาโชจริงๆส่วนข่าวใหญ่สุดในรอบวันที่ผ่านมานี่ไม่พ้นเรื่องที่บาเยิร์นมิวนิกทำการยื่นข้อเสนอซื้ออย่างเป็นทางการให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์เพื่อสู่ขอแฮร์รี่เคนไปล่าตะข่ายในถ้ำเสือตัวเลขชัดเจนคือเจ็ดสิบล้านยูโรกับ add-on อีกบางส่วนที่ไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขออกมาและคอยหลังไม่นานถึงชั่วโมงดีหลังจากเดวิดออสตินรายงานข่าวนั้นปรากฏว่ามีข่าวท็อตแนมฮอสเปอร์ปฏิเสธข้อเสนอแรกนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟอเรนเพเทนเบิร์กรายงานว่าข้อเสนอนี้ยังคงไม่เป็นที่ยอมรับจากฝั่งของไก่เดือยทองแต่ที่ชัดเจนก็คือแฮร์รี่เคนมีความสนใจอยากให้ดีลเกิดขึ้นเพราะเขาเองก็อยากย้ายไปเล่นที่บาเยิร์นมิวนิกเช่นกันส่วนเทเลกราฟมีบทความชิ้นหนึ่งที่เผยแพร่ออกมาบอกว่าจากตอนแรกที่สเปอร์มีท่าทีแข็งมากๆว่าแฮร์รี่เคนต้องมีค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ขึ้นไปและโดยเฉพาะเป็นท่าทีที่มีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่การยื่น bid แรกจากทางบาเยิร์นมิวนิกที่จำนวนแค่หกสิบล้านปอนด์แบบนี้มันก็เลยเป็นประเด็นคำถามที่โยนกลับไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหม่ว่าพวกเขาอาจหันกลับมามองดีลนี้ในสายตาที่เปลี่ยนไปได้หรือไม่แต่ดูแล้วยังไงดีลแฮร์รี่เคนกับปีศาจแดงก็ค่อนข้างจะเกิดขึ้นยากอยู่ครับเพราะอย่างที่เราทราบกันว่าปีศาจแดงมีเงื่อนไขการลงตลาดโดยเงินทุนที่บีบรัดมากๆและขนาดว่าตัวเลขหกสิบล้านปอนด์ยังเป็นตัวเลขที่สเปอร์ปฏิเสธบาเยิร์นไปแล้วมันก็เดาได้ไม่ยากหรอกครับว่างานนี้ถ้าต้องขายจริงๆแดเนียลเลวีจะรีดให้หนักที่สุดขนาดไหนยิ่งประกอบกับจุดยืนไม่ขายให้ทีมในลีกเดียวกันก็ยิ่งบอกได้เลยว่างานนี้ปีศาจแดงคงไม่น่ามีช่องโอกาสจะสมหวังกับแฮร์รี่เคนแน่นอนส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะกินแห้วไปแล้วอีกหนึ่งดีลนั่นคือในรายของอาเดียงลาบิโอที่ไม่กี่วันมานี้กระแสกับแมนยูแรงขึ้นมาอีกรอบภายหลังแมนยูไนเต็ดโดนปฏิเสธข้อเสนอรอบสามที่ยื่นให้เชลซีในเคสของเมาส์กลายเป็นว่าล่าสุดอาเดียงลาบิโอก็น่าจะตอบรับข้อเสนอสัญญาใหม่ที่ยูเวนตุสยื่นให้เขามากกว่าจะมองมาที่ปีศาจแดงตามการรายงานของสื่ออิตาเลียนระบุว่าลาบิโอตอบรับข้อเสนอจากยูเวนตุสไปแล้วด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นแล้วก็เป็นงานที่เอริกเทนฮากและทีมงานต้องเบนเป้าไปหาตัวเลือกอื่นๆกันต่อรอบวันมานี้แฟนบอลปีศาจแดงน่าจะเห็นข่าวกรอบเล็กๆแล้วว่าสโมสรมีการดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาคนหนึ่งแต่เป็นผู้เล่นสำหรับอนาคตซะมากกว่าเลยไม่ได้มีการถูกพูดถึงมากนักนั่นคือดาวเตะวัยสิบหกปีชื่อแฮร์รี่อามาสตำแหน่งแบ็กซ้ายจากสโมสรวัตฟอร์ดเบื้องต้นคือเป็นการเซ็นสัญญาปีศาจกันยาวสี่ปีโดยผู้เล่นรายนี้มีดีกรีติดทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุสิบห้าปีตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่ปีส่วนปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมชาติรุ่นอายุสิบหกปีถูกระบุว่าเป็นเพชรน้ำดีคนหนึ่งของวงการซึ่งแฟนผีก็ต้องใช้เวลารอการเจียระไนเท่านั้นแหละครับถึงจะพิสูจน์รู้ได้ว่าจริงเท็จแค่ไหนอย่างไร ส่วนความคืบหน้าเรื่องมอยเซสไคเซโดก็มีรายงานว่าทางเชลซีแจ้งกับไบรตันแล้วว่าพวกเขาไม่พร้อมจะไปเจอกับไบรตันที่ราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ขณะที่ไบรตันก็เคยปฏิเสธข้อเสนอจากอาร์เซนอลที่มีมาแล้วสองครั้งเพราะจุดยืนชัดเจนมากว่าจะปล่อยตัวมอยเซสไคเซโดในราคาที่พวกเขาตั้งไว้ก็เท่านั้นอ้างอิงจากเดอะไทม์บอกว่าตัวเลข แปดสิบ ล้านปอนด์ยังไงก็เป็นตัวเลขที่เชลซีไม่พร้อมจะจ่ายแม้รอบวันมานี้จะมีบางกระแสบอกว่าเชลซีทางสะดวกในดีลนี้แล้วก็ตามทีแต่โดยรวมแล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดโต๊ะเจรจาแต่อย่างใดจุดนี้คือจุดที่น่าสนใจเนื่องจากปีศาจแดงไม่ได้มีปัญหากับตัวเลขที่ไบรตันเซตเอาไว้เพราะแม้จะแพงจริงแต่มองว่าสมเหตุสมผลกับอายุและระยะเวลาสัญญาของผู้เล่นที่ยังมีกับทีมอีกมากถึงสี่ปีสำหรับเคสของมอยเซสไคเซโดมีการยืนยันจากทางซามูเอลลักเฮิร์ตที่เขียนเนื้อหาลงเว็บไซต์แมนเชสเตอร์นิวระบุว่าย้อนไปตอนไคเซโดอายุ สิบเก้า ปีตรงกับช่วงตลาดหน้าหนาวมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด มันเคยมีโอกาสแล้วที่ปีศาจแดงจะปิดดีลเขาได้ในราคาที่ไม่ถึงหลัก สิบ ล้านปอนด์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเวลานั้นซามูเอลลักเฮิร์ตอ้างอิงคำบอกเล่าจากแหล่งข่าวของเขาซึ่งกล่าวว่าทางยูไนเต็ดมองว่าในรายละเอียดของดีลตอนนั้นมันซับซ้อนมากเกินไปที่จะดำเนินการต่อขณะที่อีกแหล่งข่าวของทางซามูเอลลักเฮิร์ตระบุว่าตัวนักเตะนั้นเปิดกว้างมาตลอดในการขอร่วมงานกับคนดูแลประโยชน์ที่จะสามารถพาเขาไปอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตอกย้ำว่าหากแหล่งข่าวของซามูเอลลักเฮิร์ตมีความถูกต้องจริงๆมันก็พอจะมีนัยยะว่าตัวของมอยเซสไคเซโดค่อนข้างมีใจในการอยากย้ายมาเล่นในโรงละครแห่งความฝันค่อนข้างมากขณะเดียวกันก็มีประเด็นชวนคิดตามเล็กๆเกิดขึ้นจากการที่ทีมเปิดตัวเสื้อใหม่อีกเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือมีการตั้งข้อสังเกตว่าในการเปิดขายเสื้อเหย้าตัวใหม่ยังคงมีออเดอร์หมายเลขสิบห้าชื่อของมาเซล ซาบิเซอร์เปิดให้แฟนบอลได้เลือกซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์อยู่ซอเขาว่าบางทีอาจมีโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินหน้าเจรจาเพื่อดึงตัวมาร่วมทัพถาวรใช่หรือไม่ซึ่งถ้าจะบอกว่าช่องทางออนไลน์ไม่ได้อัปเดตหรือเปล่าก็คงต้องบอกว่าไม่ใช่ด้วยเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าในขณะที่มันมีชื่อของซาบิเซอร์ให้สั่งจองแต่กลับไม่มีชื่อของการ์นาโชในเบอร์เดิม สี่สิบเก้า ซึ่งถูกคาดว่าน่าจะรอประกาศทางการให้เจ้าตัวโยกไปสืบทายาทหมายเลขเจ็ดคนต่อไปและขณะเดียวกันมันก็ไม่มีเบอร์ยี่สิบเจ็ดของเวกฮอร์สที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะไม่ได้ไปต่อกับทีมในซีซั่นหน้าฉะนั้นมันตอบคำถามในตัวนะครับว่าช่องทางออนไลน์เรื่องนี้มันมีการอัปเดตฉะนั้นการหลุดมีชื่อของซาบิเซอร์เข้ามาด้วยก็เลยมีเหตุผลมีน้ำหนักให้เชื่อว่าบางทีซาบิเซอร์อาจกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเพื่อย้ายมาร่วมทีมแบบถาวรหรือเปล่านั่นเองครับ